ปั่นทุกวันเหมือนเปิดโหมดรีเฟรชให้กับตัวเองนะครับ B&G S750 เครื่องเดียวที่จะพาร่างกายพุ่งขึ้นระดับใหม่ เหงื่อออกแบบมีสไตล์แรงต้านจัดได้ตามใจ พร้อมเชื่อมต่อกับ Zwift ให้ทุกการปั่นมีเส้นทางให้ไล่ล่า จัดให้เป็นแบบเร้าใจเหมือนเสียงล้อหมุนลู่ลมครับผม พร้อมกลิ่นอายความสนุกตามสไตล์สร้างสรรค์แบบกำลังดี เมื่อโลกภายนอกวุ่นวายเกินไป ก็ถึงเวลาปั่นเข้าสู่จักรวาลของตนเองนะครับ ด้วย B&G Spinning Bike S750 นะครับ จักรยานฟิตเนสที่เกิดมาเพื่อคนรักการออกกำลังกายแบบจริงจัง และคนชอบโหมดมัน ปั่นไปดู มาปั่นไปด้วยดูซีรีส์ไปด้วยก็ยังได้ครับ บรรยากาศเหมือนสตูดิโอปั่นอยู่บ้านแบบไม่ต้องแย่งที่ใครนะครับ S750 มาพร้อมกับล้อ flywheel หนัก 8 กิโลที่หมุนเลื่อนเหมือนสายน้ำพัด และก็ระบบสายพานที่เงียบจนเหมือนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นแรงตามจังหวะปั่น แฮนด์จับแน่นมือกันเหงื่อกันลื่นมีเซ็นเซอร์ วัดชีพจรให้รู้ว่าหัวใจเต้นแค่ไหนเวลาออกกำลังกายความมันกำลังเกิดขึ้นนะครับ หน้าจอ LED บอกครบทั้งระยะทาง เวลาความเร็วแคลอรี่ประหนึ่งเป็นผู้ช่วยส่วนตัวที่คอยกระซิบสถิติให้คุณตลอดทาง ส่วนเบาะนั่งหุ้มหนังปรับสูงต่ำได้พอดีตัวพอดีใจ ปั่นนานก็ได้ไม่เมื่อยเกินไป แล้วก็ยังมีระบบเบรกฉุกเฉินที่พร้อมหยุดทันทีเมื่อคุณต้องการ เหมือนเพื่อนที่ไม่เคยปล่อยมือจากความปลอดภัยของคุณเลยนะครับ และไฮไลท์สำคัญก็เหมาะสำหรับสุดๆสำหรับคนสูง 175 ถึง 180 เซนขึ้นไปนะครับ ไม่ต้องกังวลขาเกยหรือเบาะตื้นไปเบาะ เพราะมันถูกออกแบบมาให้เข้ากับรูปสรีระอย่างดีพร้อมกับที่วางขวดน้ำแล้วก็ล้อเลื่อนสำหรับเคลื่อนย้าย เปลี่ยนมุมฝึกได้ตามอารมณ์ในแต่ละวันนะครับ ที่เด็ดกว่านั้นก็คือรองรับการเชื่อมต่อแอป Zwift เฉพาะรุ่น S750 Zwift นะครับ ให้คุณปั่นวนไปในโลกเสมือนจริง ชนกับเพื่อนแข่งขันกับตัวเอง หรือเก็บเส้นทางไปเรื่อยๆ แบบเพลินๆนะครับ ถ้าคุณกำลังมองหาตัวยกระดับร่างกายให้แข็งแรงแบบสนุกได้เหงื่อได้หัวใจเต้นแรงด้วยอารมณ์นักปั่นตัวจริงถึงเวลาบอกตัวเองว่าถึงคิว S750 เข้าไปยืนในบ้านคุณแล้วละครับ ปั่นให้สุดแล้วดูว่าร่างกายของคุณจะเปลี่ยนแค่ไหนครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วครับ